พามาชมรถเข้าใหม่นะครับรถครอบครัวที่ลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะมากนะครับว่าพี่ครับมี Toyota Alphard ไหมมีรถครอบครัวปีใหม่ๆเลขไมล์น้อยไหมครับ วันนี้นะครับคาในหนังเรานะครับจัดเข้ามาให้แล้วนะครับผมกับเจ้า Toyota Alphard นะครับ 2.5 SC Package ปี 2021 ครับผมเลขไมล์เพียง 70,000 กิโลเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับ hot price ให้ไปเลยครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับราคาอยู่ที่ 2,390,000 บาทเท่านั้นครับมีการการันตีตัวรถให้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมการันตีเลขไมล์แท้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมรถกันนะครับ เริ่มจากนะครับด้านหน้าครับกันชนหน้าครับเป็นหน้า minor change แล้วนะครับตัวนี้หน้าใหม่แล้วนะครับไฟหน้าเป็น Projector Lens LED นะครับผม นี่ครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม สีแดงนะครับสีเต็มรอบคันนะครับสีพิเศษนะครับเป็น rare item เลยหายากมากๆนะครับสีนี้ล้อแม็กครับเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผมสวยๆเลยยางใหม่ๆดอกเยอะๆแบบนี้ไปเลยนะครับเรามาชมตัวรอบคันกันต่อนะครับด้านท้ายเป็น Full LED นะครับผมไฟท้าย Full LED นะครับกันชนท้ายมีมาให้แล้วนะครับ และรุ่นนี้พิเศษสุดๆครับฝาท้ายนะครับฝาท้ายนะครับเปิดด้วยไฟฟ้าแล้วนะครับ ไม่ต้องยกขึ้นเองแล้วนะครับรุ่นนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับผม ภายในสีดำนะครับนี่ดูถือว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะครับภายในสะอาดเอี่ยมเลยครับเบาะนะครับเต็มๆเลยนะครับ พวงมาลัยครับพวงมาลัย multifunction นะครับผม มาพร้อมกับหน้าจอวิทยุจอ touch screen นะครับกระจกมองหลังนะครับกระจกมองหลังเป็นแบบกล้องแล้วนะครับผม ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับทั้งสองด้านนะครับนี่ เบาะผู้โดยสารนะครับก็เป็นเบาะหนังรูปทรงมิกกี้เมาส์นะครับเป็นสัญลักษณ์ของเป็นตัวท็อปนะครับผมหลังคา moonroof นะครับมีให้ทั้ง2ช่วงนะครับช่วงคนขับและช่วงคนนั่งนะครับไฟสร้างบรรยากาศ ambient light นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับผม แล้วมาชมหน้าห้องเครื่องกันนะครับนี่ครับเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 นะครับน้ำมันล้วนนะครับ ฝากระโปรงครับกระโปรงเดิมนะครับผมนี่น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ mark ต่างๆจากโรงงานนี่อยู่ครบหมดนะครับและขอย้ำให้อีกรอบครับคาร์ไนท์เราครับรับประกันคุณภาพรถยนต์ทุกคันนะครับผ่านการตรวจ inspection ครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมการันตีเลขไมล์แท้ให้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับโทร 0907999999 ครับผมหรือติดต่อช่องทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube นะครับ Car99Center นะครับหรือ add ไลน์นะครับ @CAR แล้วก็เลข9นะครับผมทักเข้ามาพูดคุยหรือขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับสะดวกนะครับเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่ตลาดยนต์ออโต้คาซ่านะครับรามอินทรากม.7 ครับผมแล้วพบกันนะครับ